สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ วันนี้จะมาในหัวข้อนะคะ คุณนะคะมีดวงเนาะใครที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นคุณที่ทิ้งเข้ามาหรือว่าเขาเป็นคนทิ้งคุณไปก็ได้นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ มีเกณฑ์นะคะจะคนเก่าจะวนกลับมานะคะ ก่อนปีใหม่เนาะอธิษฐานจิตทำสมาธิให้นิ่งและขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าหมอหนูไม่อยากได้เขาแล้วค่ะ ผมไม่อยากได้เขากลับมาแล้ว หมอจะบอกว่าคุณอาจจะยังไม่หมดวิบากกรรมกับเขาก็ได้เนาะยังมีบุญมีกรรมร่วมกันอยู่นะคะ หรือว่ายิ่งทำบุญสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้เขาเขายิ่งกลับมาหรือ เขามาดูในด้านโลกโซเชียลออนไลน์และติดตามคุณก็ได้นะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำอันดับแรกนะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะ เป็นคลิป random นะคะ ในวันนี้คุณจะไม่เห็นชั่วโมงไหนตอนไหนก็ได้นะคะอธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยแล้วหมอขออนุญาตนะคะจับไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามาเนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้เลยนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ เรามาดูกันเลยนะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่จะกลับมาหาเราคนเก่านะคะ เขาเป็นอย่างไรตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะ เรามาดูกันเลยค่ะ โอ้ อาจจะผ่านการพูดคุยจากคนในครอบครัวมาแล้วนะคะหรือรู้สึกว่าผิดชอบชั่วดีนะคะ ในการทำงานในการที่เขาขาดเรากำลังใจในการดูแลกันเอาใจใส่แม้กระทั่งการเจ็บป่วยนะคะเขาเริ่มนึกถึงเรามากขึ้นต่อให้คนบางคนกรณีนอกใจหรือว่าไม่ใช่ปมประเด็นแค่นอกใจอย่างเดียวหรือเขาอาจจะเลิกโดยไม่มีเหตุผลก็ได้ที่หมอบอกค่ะเขาได้ตกผลึกตัวเองหรือคิดได้แล้วในวันนี้ว่าเขาสมควรที่จะต้องมีเราในชีวิตจริงๆบางคนบางกรณีนะคะ อาจจะใช้หนี้สินกำลังจะหมดแล้วนะคะ หรือว่าเขากำลังจะกลับมาหาเราในมุมมองที่แบบว่าไม่อยากให้เรากลับมาแล้วเราเครียดเราทุกข์ในการที่เขาต้องเป็นภาระให้เราลักษณะประมาณนี้หรือบางคนบางกรณีมองหาอนาคตโอกาสใหม่ๆในการทำงานนะคะลู่ทางใหม่ๆหรือขยายกิจการการทำงานของเขาก็ได้นะคะ เป็นไปได้หรือเขาได้ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ในการกลับมาคราวนี้เขาพร้อมที่จะ support หรือดูแลเรา หรือบางคนบางกรณีนะคะ ที่เกิดอยู่กินกันมาไม่เคยจดทะเบียนสมรสมั่นหมายกันเลยหรือแต่งงานอาจจะมีเกณฑ์ในการกลับมาคราวนี้ขอแต่งงานนะคะ ขอจดทะเบียนสมรสแบบว่าเป็นหลักฐานการประกันตัวเขาเองก็ได้ที่หมอบอกหรือมีค่าสินสอดให้นะคะ ลักษณะประมาณนี้ค่าน้ำนมเลี้ยงดูแม่เราลักษณะประมาณนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกหรือคือบางคนบางกรณีอาจจะมองบ้านนะคะ ลักษณะอสังหาริมทรัพย์หรือการที่จะซื้อของขวัญเป็นของแต่งงานก็ได้ให้เรานะคะ เพราะเกณฑ์การกลับมาของคนเก่าคนนี้รู้สึกว่าเสียดายหรือเขารู้สึกไม่อยากเสียเราไปนะคะ จะมีคนที่เกิดนะคะ ตรงๆเลยที่แบบว่าเฉพาะเจาะจงเลยที่ว่าเป็นไปได้ 80% นะที่หมอบอกก็คือ คนที่เกิดในเดือนมีนาค่ะ คนที่เกิดในเดือนกุมภาคนที่เกิดในเดือนกันยานะคะ คนที่เกิดในเดือนมกราค่ะ คนที่เกิดในเดือนพฤษภาแล้วก็คนที่เกิดในเดือนกรกฎานะคะที่หมอบอกเนาะทั้ง 7 เดือนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นก็ได้ สิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะสิ่งที่หมอบอกมันอาจจะเป็นพลังงานโดยรวมด้วยก็ได้ หรือว่าคนบางคนบางกรณีที่หมอพูดไปเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับคุณย้อนหลังไป 3 เดือน 6 เดือนที่ผ่านมา หรือบางคนบางกรณี 2 ปีไปแล้ว แต่อาจจะต้องยังมีการติดต่อพูดคุยกันอยู่ หรือบางคนบางกรณีก็ต้องดีลงานด้วยกันนะคะ หรือเกิดการแบบว่าหึงหวงเห็นเราพูดคุยกับคนอื่น หรือเขาตามโลกโซเชียลออนไลน์เกิดการอิจฉาเราเกิดขึ้น หรือเขาทำปรับปรุงตัวเองดีขึ้นในสิ่งที่เราเคยด่าหรือเคยบ่นเขาไว้นะคะ ที่เขาทำตัวแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเสาหลักให้บ้านไม่ได้ลักษณะประมาณนี้นะคะไม่เป็นผู้นำครอบครัวสุดท้ายเขาเริ่มปฏิบัติตัวเองดีขึ้นบางคนบางกรณีอาจจะไปบวชนะคะหรือว่าถือศีลปฏิบัติหรือว่าเขาเรียกอะไรอะสงบจิตสงบใจอยู่กับตัวเองหรือบางคนบางกรณีปรึกษาครอบครัวในสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเราไว้ เพื่อเป็นการขอขมากับพ่อแม่เรานะคะเขาอาจจะมีการมั่นหมาย การผูกข้อไม้ข้อมือที่หมอบอกนะคะมีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าดวงชะตาอาจจะเปิดก่อนปีใหม่ที่หมอบอกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเกณฑ์กลับมาหรือว่าค่อยๆกลับมาคบหาหรือดูใจกันก็ได้ อาจจะไม่ได้รวบรัดตัดตอนแต่กลับมาคราวนี้รับรองว่าคุณอะได้รับทรัพย์แน่นอนกระเป๋าตุงแน่นอนก็อาจจะถ้าเกิดยังไม่ดีกับเขาโดยฉับพลันก็อาจจะมีเงินมีทองมาให้ลักษณะประมาณนี้ที่หมอบอกข้าวของมีค่าหรือว่าซื้อของขวัญให้ของที่ถูกใจให้ก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกแต่ตอนนี้ตัวคุณเองอาจจะ รักตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองดีขึ้นจนเกิดการอิจฉาการเสียดายของเขาหรือว่ามีคนพูดปากต่อปากไปพูดถึงหูคุณให้คุณได้เห็นนะคะรูปร่างหน้าตาการเปลี่ยนแปลงของเรานะคะตอนที่เราเลิกลากับเขาแล้วก็ได้เกิดการเสียดายเกิดขึ้นเนาะที่หมอบอกแต่ถ้าเกิดใครไม่มีความชัวร์ในช่วงตอนแรกนะคะเรื่องแต่งงานหรือว่าผูกข้อไม้ข้อมือจดทะเบียนสมรสเนี่ยมาคราวนี้เขาอาจจะจริงจังกับคุณมากเลย 100% ที่หมอบอกนะคะก็ขอให้เกียรติตัวเองรักและซื่อสัตย์ตัวเองอะไรที่เขาเคยทำไม่ดีกับเราหรือหลอกลวงเราทำให้เราเสียใจเจ็บช้ำน้ำใจเขาอาจจะเอ่ยปากขอโทษพ่อแม่เราก่อนประตูแรกก่อนที่จะมาหาเรานะคะสิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์กำลังจะกลับมาถ้าเกิดใครบางคนบางกรณีที่ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระเอ๊ะทำไมหนูยิ่งกรวดน้ำเขายิ่งเข้ามาหาคุณกำลังมีบุญสัมพันธ์หรือว่ามีเวรมีกรรมที่ยังตัดกันไม่ขาดนะคะหรือยังรักกันทั้งคู่แต่จากกันไปด้วยความจำยอมเนาะสิ่งที่หมอบอกรักโลภโกรธหลงนะคะมันมีกันทุกคนเนาะแต่หนึ่งในนั้นที่หมอจะบอกก็บางคนบางกรณีอาจจะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะคะต้องเกิดเหตุการณ์ก่อนกับตัวเองถึงจะสำนึกผิดได้หรือปรับปรุงตัวเองเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะวันนี้คุณให้ค่าตัวเองคุณรักตัวเองมากขึ้นเขาอาจจะมองเห็นในจุดนี้ที่ว่าตอนมีกันอยู่เราดูแลเขามากนะคะตอนที่ไม่มีกันอยู่เขาอาจจะเสียใจหรือเจ็บปวดเนาะหมอขอให้เป็นกำลังใจพลังงานที่ดีและขอให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะขอให้กลับมารักกันถ้าเกิดยังรักกันอยู่ก็ขอให้เป็นคู่รักที่ดีคนที่มีบุญสัมพันธ์กันนะคะแล้วขอให้ปรับปรุงตัวเองแล้วขอให้มีบ้านมีรถมีทุกอย่างและขอให้เงินทองนะคะหลั่งไหลเข้ามาขอให้เขาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะในด้านที่ดีมากขึ้น แล้วอะไรที่ปล่อยวางได้นะคะ ไม่เหนือบ่ากว่าแรงให้อภัยกันได้เนาะถ้ายังรักกันอยู่ก็ขอให้เคลียร์ตัวเองให้ดีๆ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็อโหสิกรรมให้กันนะคะ วันนี้มันจะได้มีแต่จุดจบที่ดีนะคะ ที่สวยงามและที่ไม่มีความทุกข์อีกต่อไป คุณจะได้ไม่ต้องนอนร้องไห้นึกถึงเขาหรือเขาก็ไม่ต้องเสียใจในสิ่งที่เขาสัญญากับเราไว้แล้วยังทำไม่ได้นะคะ ก็ขอให้ดูแลมีคำมั่นสัญญาต่อกันก็รักษาดูแลกันให้ดีนะคะ วันนี้หมอเป็นกำลังใจให้ทุกคู่นะคะ ที่มีความรักทั้งที่ดีและผิดหวังและสมหวัง วันนี้เราเจอคนไม่ดีวันข้างหน้าเราก็ต้องเจอคนที่ดีในสักวันหนึ่งแต่ในวันนั้นกว่าเราจะเจอใครที่ดี เราต้องเป็นคนดีให้กับตัวเราเอง แล้วเราต้องรักตัวเองให้มากๆนะคะ ให้กำลังใจตัวเองมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านไปแล้วนะคะ อะไรที่มันแล้วก็ขอให้มันแล้วไปเนาะหมอเชื่อว่าลูกดวงของหมอทุกคนนะคะ เป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในความรักที่ดีคนที่ใช่เช่นกันนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ